สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่แบบว่ามีเจ็ดสิบหก คีย์นะครับ จากค่าย Casio นะครับเนาะคีย์บอร์ดค่าย Casio เป็นรุ่น ดับเบิลยู เค หกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับรุ่นนี้นี่ออกมาในปี สองพันสิบสอง นะครับ รู้สึกว่าช่วงปีนั้นเนี่ยนะครับ มีออกมาหลายค่ายนะครับ ทั้ง Casio เองนะครับ Yamaha นะครับ ก็ออกมาครับพร้อมกับอีกหลายๆค่ายที่ทำมาในแบบลักษณะที่เป็นแบบคีย์บอร์ด มีจังหวะ มีลำโพงในตัว ในขณะเดียวกันก็นะครับ มี เจ็ดสิบหก คีย์เอาไว้ตอบสนองสำหรับผู้เล่นที่ชอบเล่นเปียโนนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ หน้าจอนะครับ ให้ดูหน้าจออ่านะครับ ไม่เป็นเส้นนะครับ ส่วนตัวผมดูแล้วถือว่าเครื่องไม่ช้ำนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้าง แต่ว่า body ไม่แตกนะครับ เครื่องไม่ช้ำดูฝั่งทางนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี Touch Responding นะครับ ก็คือกดเบาดังแรงกดแรงก็ดังแรงนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ หรือให้เป็นกดเบาดังเบากดแรงดังแรงก็ได้เหมือนกันนะครับ ปรับเลเวลก็ได้ หกร้อยเจ็ดสิบ เสียงนะครับ บันทึกเสียงได้อีก สิบ เสียงนะครับเนาะ layer ได้ split ได้นะครับ ผสมเสียงแบ่งคีย์ได้เหมือนคีย์บอร์ดทั่วๆไปเลยนะครับ มีฟังก์ชันพวก Song Sequencer เนี่ยนะครับ ก็มีนะครับ ฟังก์ชัน Mixer นะครับ Rhythm Editor ก็มีนะครับ ก็ถือว่าให้มาให้ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ให้มาเยอะเลยแหละนะครับ นี่ Rhythm Editor ก็ให้มานะครับ สามารถที่จะแก้ไขจังหวะได้นะครับ เสียบไมค์ได้นะครับรุ่นนี้ มีเลเวลนะครับ volume ของไมค์ในแยกต่างหาก Output เนี่ยแยกซ้ายขวานะครับ Output แยกซ้ายขวาไปนะครับเนาะ Audio in นะครับ ช่องเสียบหูฟัง Sustain นะครับ ยู เอส บี นะครับ เวลาลงจังหวะนะครับเออสามารถลงจังหวะไทยได้นะครับรุ่นนี้นะครับ ลงผ่านช่อง ยู เอส บี นะครับ เอส ดี card มีให้นะครับ ก็หมายถึงว่าช่องเสียบ เอส ดี card นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้จะไม่มี เอส ดี card ให้นะครับ เอาไว้ลงไฟล์ มิดี้ ก็ได้นะครับเนาะ ส่วนหม้อแปลงจะเป็นตัวนี้นะครับ หม้อแปลงเทียบนะครับหม้อแปลงเทียบ ก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็หม้อแปลงเทียบนะครับสำหรับรายการนี้ มีเอฟเฟกต์แน่นอนครับ Reverb Chorus ดี เอส พี มีมาให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทดลองเสียงเปียโนให้ได้ฟังนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ รีวิวกันแบบส้มๆแบบคร่าวๆนะครับเนาะ นะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเล่นเปียโนนะครับ แล้วก็ เล่นเป็นคีย์บอร์ดที่มีจังหวะไทยในตัวนะครับ สามารถที่จะ save เสียงได้ทั้งหมด แปด แบงค์นะครับ ก็นะครับ ผมคิดว่าก็เหมาะนะครับ เอาไปร้องเพลงด้วยก็ได้นะ เพราะว่าเสียบไมค์ได้นะครับ แยก volume ระหว่าง master กับกับตัวตัวไมค์ได้เลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ